ร่วมรายงานข่าวโดย ปวดหัวเป็นไข้
สวัสดีค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะเช้าวันนี้วันจันทร์เริ่มต้นการทำงานของสัปดาห์นี้แต่ว่าเรื่องราวของอัปเดตข่าวฮอตประเด็นดังเหมือนเดิมทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ห้องข่าวบันเทิงสดสดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ ถูกต้องเลยครับวันนี้หลายคนเดินทางมาทำงานเริ่มบอกกันแล้วนะว่าเอ๊ะรถเยอะรถติดแล้วนะพี่
รถเยอะรถติดเมื่อไหร่ทำไมหนาวจังเลยล่ะ
เฮ้ยหนักขึ้นเรื่อยๆ
เธอหนาวหลายวันแล้วนะนี่
<laughs> นะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกกันดีกว่านะฮะกลายเป็นภาพของความประทับใจนะสองทายาทสองบ้านเลยนะฮะนั่นก็คือน้องณิริน ลูกของคุณแม่หนิงปณิตากับน้องแสนดีลูกของพี่โอภักจีราออกงานโชว์ความสามารถในการเต้นนะฮะจัดเต็มมากๆในช่วงเทศกาลวันเด็กที่ผ่านมาครับ
งานนี้บอกเลยว่าในเรื่องราวความฝันอยากเป็นอะไรนั้นน่ะน้องบอกชัดเจนมากๆแล้วถามถึงอีกเรื่องราวหนึ่งคือบีน่าลูกสาวของนานาเนี่ยช่วงนี้ไม่เห็นได้เจอกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะยัง
ยังคบกันอยู่ไหม
มีความสัมพันธ์ดียังคบกันอยู่ไหมหรืออย่างไรถามเลยเชิญค่ะ
เป็นศิลปินเพราะว่าเราชอบแบบนี้มากๆค่ะ ชอบร้องชอบเต้นนะคะแล้วก็การร้องการเต้นทำให้หนูรู้สึกว่าหนูก้าวข้ามความทุกข์ที่หนูมีกับคุณพ่อได้อะไรประมาณนี้ การที่หนูแบบทะเลาะกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบ fail ใช่ไหมคะหนูคิดว่าสิ่งนี้แหละทำให้แบบครอบครัวภูมิใจอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วก็อยากอยู่กับคนนี้
ใช่ แต่หนูกับณิรินน่าจะอยู่ด้วยกันไปตลอดไป
พร้อม
แต่อาจจะต้องโตกว่านี้นิดนึง
แต่ว่าเราควรจะเต้นเยอะกว่านี้อีกนิดนึงอะหนูว่าเราต้องฝึกเต้นอีก
อาจจะต้องมีเวลาซ้อมกว่านี้นิดนึง
ใช่ คุณแม่ก็สอนมาดีนะคะ หนูก็เห็นหลาย ๆ คนก็เขียนว่าเราทัศนคติดี หนูก็คิดว่ามองโลกในมุมบวกนะคะ แต่ก็บางวันเราก็อาจจะมีอยากมองในมุมลบ แต่มองในมุมบวกน่าจะดีกว่า อันนี้คือคำแนะนำให้ทุกคนนะคะ
แม่บอกให้หนูแบบพูดจากใจแต่ว่าไม่ต้องแรงมาก <laughs> อยากพูดอะไรก็พูดออกมา
บีน่าใช่ไหมคะคิดถึงมาก
บีน่าก็มาบอกหนูใช่ไหมบอกว่าคิดถึงมากๆ หนูก็คิดถึงบีน่าแต่ว่าบีน่าน่าจะยุ่งอยู่ตอนนี้ เพราะว่าแบบบีน่าใช่วันเกิดน้องเวด้วย แล้วก็เหมือนบีน่าก็ไปโรงเรียนด้วย ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ว่าก็อยากเจอก็นัดกันอยู่ค่ะ
เร็วๆนี้แต่ว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวพาบีน่ามาโชว์ตัว ใช่ค่ะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเรา
ไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ไม่ทิ้งหนูคิดว่า
เขาอยู่มาตั้งแต่เริ่มอะ
อยู่กับเราตั้งแต่เกิดมันตัดขาดกันไม่ได้แล้วแต่ว่าเราก็แบบรักกันอยู่เหมือนเดิมหนูรักเขามากๆเพราะเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเหมือนกัน เวลาช่วงที่พวกเรามีปัญหาเขาก็อยู่กับเราตลอด
เขารู้มากเกินไปด้วยค่ะ
อู้น่ารักจังเลย แล้วก็ดูผู้รู้เรื่องทั้งคู่ด้วยนะคะ เอางี้แล้วกันในนามของพี่ๆสื่อมวลชนก็ต้องถาม เพราะเรื่องราวมันกระแสเนาะแต่เรื่องราวการตอบคำถามอะตอบดี
ใช่
แล้วก็เราต้องเว้นระยะเรื่องราวของผู้ใหญ่กับเรื่องราวของเด็ก ขนาดเด็กยังคิดได้แบบนี้พี่ว่าชื่นชมในการเลี้ยงดูของคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็ดีด้วย
จริง ๆ เลยนะครับ ถามลูกก็ไม่ถามแม่ได้ยังไงใช่ไหมกลายเป็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งภาพประทับใจเหมือนกันนะที่ต้องบอกว่าคุณแม่คุณหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยพี่หนิงมณิตากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะฮะคือจะบอกว่านักข่าวก็ถามถึงพัฒนาการแล้วก็ความคิดของลูกสาวน้องณิรินนั่นแหละเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาอึ้งแล้วเขาก็ภูมิใจ พอได้ยินคำตอบของลูกสาวไปเนี่ยสะท้อนว่าอุ้ยน้องโตแล้วนะพี่
โตแล้วไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็น้องรู้จักแยกแยะแล้วได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนเป็นแม่ภูมิใจอยู่แล้วค่ะ พี่หนิงจะเล่าเรื่องนี้ว่าอย่างไรเชิญค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าดีใจดีใจทั้งลูกทั้งหลานเลย เพราะว่ามันก็เป็นความสุขของพวกเขาเวลาที่พวกเขาได้เต้น พวกเขาได้เล่น แต่ก็ตะกี้ก็อึ้งกับคำตอบเขาเหมือนกัน อุ้ยสัมภาษณ์อย่างนี้แล้วน้ำตาจะรื้น มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราเก่งจังเลยอ่ะมันลูกเรา move on ได้แล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเขาพูดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขแล้วเขาชอบแล้วเขา move on วันนี้ก็ลุยเลยลูก แม่ก็พยายามทำ support ให้ได้อย่างเต็มที่อ่ะก็รู้สึกลูกฉันโตแล้วจริงๆอะไรเงี้ยขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกหนิงแล้วก็ขอบคุณที่แบบเราโอบกอดกันแล้วเราก็ไปด้วยกันแล้วก็เข้าใจกัน เพราะว่าเขาก็คือพลังให้หนิงพยายามที่จะยิ้มแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหนิงก็บอกเขาว่าก็ให้แม่เป็นพลังให้ณิรินแล้วก็ยิ้มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยหนิงดูมีความสุขขึ้นหนิงดูยิ้มหนิงดูมีความหนิงดูสดใสขึ้นหนิงก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะยกให้ลูกเลย ถ้าอะไรที่เราสามารถถอยได้แล้วเสียสละได้อะเราก็อยากทำทุกเรื่องค่ะอันเนี้ยหนิงขออนุญาตจริง ๆ ว่าวันเนี้ย หนิงกับลูกมีความสุขมากๆหนิงขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องของใครเลยวันนี้ณวันนี้หนิงเข้มแข็งลูกหนิงเข้มแข็งแล้วหนิงก็มีความสุขลูกหนิงมีความสุขจบแล้วที่เหลือใครจะอะไรยังไงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเรานี่นะคะถ้าเรื่องราวไหนมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา
อืม
ไม่ต้องพูดถึง
อืม
และเรื่องราวไหนที่รู้สึกว่าพูดไปแล้วไม่มีประโยชน์กับผู้พูดแล้วก็ไม่มีประโยชน์กับคนที่กล่าวถึงก็ไม่ต้องพูด
เนาะ
ชัดเจนและก็ดีมากด้วย
นะครับก็มองในอีกมุมนึงก็คือมุมที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราก็เลยต้องภูมิใจนะกับคนที่เป็นลูกที่เก่งขนาดนี้สวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะติดตามน้องต่อไปนะคะ
เหมือนกับอีกบ้านหนึ่งครับลูกเก่งลูกประสบความสำเร็จก็ต้องอวดกันสักนิดนึงนะ
เรียนจบแล้วแป๊บๆตอนนั้นพี่ยังเห็นเด็กอยู่เลยนะ
โหยินดีด้วยจริงๆเลยนะฮะครอบครัวอารมณ์ดีขอใช้คำนี้เลยพี่ตั๊กสิริพรแล้วก็พ่อนุ้ยเชิญยิ้มนะฮะล่าสุดถ่ายภาพนี้เลยกับน้องภูภูสิทธิ์ครับก็ลูกชายสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
พี่ตั๊กโพสต์นะพี่อาร์มนะพี่ตั๊กโพสต์เลยหลายคนจะบอกเลยว่าแสดงความยินดีประมาณโอ้โหข้อความคอมเมนต์เยอะมากอ่ะ
ซึ่ง อืม
น้องภูนะเรียนจบนะคะเรียนจบที่สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร
อืม
สาขาวิศวกรรมดิจิทัลนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลูกแม่เก่งมากๆครับเพราะภูเรียนหนักมากๆนี่ก้าวแรกของลูกส่วนก้าวต่อไปภูจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่ต่างประเทศ
ว้าว
แม่ขออวยพรให้ลูกโชคดีชีวิตนี้เป็นของลูกจงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดนะไปผจญโลกกว้างไปเรียนรู้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและประเทศของเราตัวแม่เองไม่มีโอกาสอย่างนี้มันทำทุกอย่างเพื่อลูกใช้ชีวิตที่เกิดในชาตินี้มีคุณค่าที่สุดนะลูกนะรักลูกที่สุดในโลกเลย
น่ารักจังเลยนะฮะเราได้เห็นความสดใสของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้องด้วยน้องภูด้วยนะพอมาเห็นในมุมจริงจังเฮ้ยเขาตอนนี้เรียนจบแล้วนะแล้วจะไปต่อโทเมืองนอกอีกต่างหากมันก็อดภูมิใจด้วยไม่ได้จริงๆ
ชื่นชมยินดีแล้วก็ดีใจกับคุณแม่และคุณพ่อด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ
นี่เราอ่านข่าวครอบครัวมา 3-4 ข่าวแล้วนะ
ยังไม่พอพี่
ต้องคนนี้เพราะว่าพี่เป็นแฟนคลับลูกชายเขาทั้งสองคน
<laughs> น่ารักมากๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นควันหลงวันเด็กกันละกันนะครับอัปเดตดีกว่าคุณแม่ที่ยังสวยมากๆและสวยขึ้นเรื่อยๆงงมากเลยพี่ชมพู่ ธัณย์สิตาที่จะเป็นตุ๊กตาแล้วพี่สวยมากๆจริงๆตอนนี้ลูกชายที่น่ารักที่พี่ตุ๊กกี้ติดตามตลอดเนี่ยคือน้องวายุแล้วก็น้องทารานะฮะ
ใช่
พอมีลูกชายสองคนไงพี่คนก็บอกว่าอุ๊ยมีแต่ลูกชายและคุณแม่เคยแอบหวังไหมมีคิดเล็กๆไหมว่าหรืออยากจะมีลูกผู้หญิงอีกสักคนหรือเปล่านะ
เอาถามชมพู่เชิญค่ะ
ยังไม่แน่ใจอ่ะก็ยังแบบลูกสาวก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่างเงี้ยก็มันอยากได้ลูกสาวตั้งแต่แรกเลยเขายังไม่มาแต่ก็เลยรู้สึกว่า แหมค่าใช้จ่ายมาคูณ3ไง ตอนนี้มันคูณ2มันก็กำลังดี
อ๋อแต่ว่าอ้าวนี่มีฝากไข่ไว้ไหมเพราะอายุ
ไม่ได้ฝากเลย แต่ว่าเชื่อว่ายังแข็งแรงกันทั้งคู่อยู่ แต่แค่กังวลเรื่องของเศรษฐกิจ ความสบายเนื้อสบายตัว ความสบายใจอะไรเงี้ยสมมติถ้าท้องอีกก็ต้องกลับไปวนลูปตามปั๊มนมน้ำหนักขึ้นหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ค่าใช้จ่าย แล้วเราก็เลยวางไว้ว่าถ้าธุรกิจที่เราวางเอาไว้มันไปดีขึ้นเรื่อยๆในกำลังดี happy ก็สองคนนี่แหละ แต่ถ้าอยู่ดีแบบอู้ฟูฟ้ายอดถล่มทลายก็เป็นไปได้ เพราะเราทำก็ได้ไงเพราะทำอะไรก็ได้ ถ้าแบบยอดไปแตะอย่างที่คิดอะไรเงี้ยก็ได้อีกเพราะเพิ่ง42แหมแม่บุ๋ม47ยังท้องอยู่เลย
มันเรื่องบางราวมันเกี่ยวกับเรื่องราวของ การใช้ชีวิต
อืม
เพราะว่าการใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกวันนี้เศรษฐกิจสำคัญมากเงินเงินทองทองสำคัญมากไม่ใช่ว่าการเลี้ยงลูกเหมือนสมัยโบราณที่อยู่บ้านแล้วเลี้ยงให้โตได้นะ
ใช่ เออเนาะ
คุณแม่ก็ต้องออกไปทำงานเพราะว่าค่าเรียนค่าต่างๆนานาของลูกเนี่ย
ใช่ ครับ
มันต้อง support ทุกอย่างเลยนะ
ชีวิตมีค่า
เพราะฉะนั้นมี ค่าหลายค่าด้วยเพราะฉะนั้นก็เข้าใจน้องชมพู่
ใช่
แต่ถ้าธุรกิจไปได้ดีลูกสาวมาแน่นอนค่ะ
ถูกต้องเลยนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะลูกสาวเผื่อจะโตขึ้นมาแล้วนี่แบบปังแบบคนนี้เลย
คนนี้นะคนนี้ดีมาก
ที่สุดทุกวงการนะฮะจากวงการนางงามนี่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอเป็นนักแสดงที่สามารถอะไรนะเป็นช่างตัดผมที่สามารถเป็นนักแสดงได้นิดหน่อย
และสำคัญคือจะเปิดร้านด้วยนะเป็นธุรกิจที่เธอเปิดร้านแล้วก็มาในทิศทางที่ดีมากๆเลยว่าชอบด้วยแล้วก็ทำเป็นด้วยจนมีธุรกิจเรื่องราวของร้านตัดผมเป็นของตัวเองไปเจอน้องฝ้ายน้องฝ้ายพีรยาเอาละแขวนส้นสูงมุ่งสู่ช่างตัดผมอย่างไรเชิญค่ะ
ถามครับ
ฝ้ายเป็นช่างตัดผมที่แสดงได้นิดหน่อยฝ้ายมาทำเอง 100%แล้ว เรียนที่ไทยก่อนแล้วก็ไปเรียนที่ Sassoon Academy ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็กลับมาภูมิใจค่ะ ไม่นานค่ะ ไม่นานฝ้ายไปลงคอร์สที่เป็น advance ก็เป็นระยะสั้นๆค่ะ7หลักอยู่ค่ะ7หลัก อันนี้ทำคนเดียวค่ะ ไม่อยากวุ่นวายกับใคร <laughs> ไม่อยากมีปัญหากับใครด้วย จริง ๆ อาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นหลักได้ไหมก็เป็นหลักได้ค่ะฝ้ายก็มีหลายอย่างที่ต้องทำซีรีส์ทำอยู่ค่ะทำอยู่ค่ะ ก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่เรารัก คนเรามันสามารถรักได้หลายอาชีพนะ สิ่งที่ฝ้ายทำฝ้ายไม่ได้เร่งรีบอะไรเลย แต่ละ part บุคลากรหรือพนักงานที่อยู่ในเนี้ยเป็นมืออาชีพ หนูเป็น concept ที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัว วงการบันเทิงฝ้ายยังรู้สึกว่าฝ้ายสนุกกับงานทางด้านนี้อยู่ รู้สึกว่าไม่เคยเบื่อเลย ไม่ค่ะ ทราบค่ะพอทราบ แต่ว่าฝ้ายไม่ได้ไปประกวดฝ้ายไม่มีเวลาฝ้ายแขวนส้นสูงไปแล้ว แขวนส้นสูงไปแล้วค่ะ แขวนไปแล้ว
จะบอกว่านี่คือตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่อยู่ในวงการบันเทิง ต้องมีอาชีพเสริมบางทีอาชีพเสริมอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักให้เราก็ได้เพราะว่าเรื่องราวของคนบันเทิงมันต่อระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วาสนาด้วย
จริงๆครับ เห็นแล้วปลื้มแทนจังเลยอะรู้สึกว่าเท่แล้วก็เก่งขนาดนี้เนาะ เป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะฮะเชื่อว่าคนเห็นข่าวแบบนี้ก็ต้องเป็นไวรัลว่าเฮ้ยฝ้ายตัดผมเก่ง
ใช่
เหมือนกับอีกคนนึงครับที่ทำคลิปออกมาแล้วก็ดีใจเพราะเป็นไวรัลมากๆเลยนะฮะจะพูดถึงตำนานได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะแจ็คกี้จักรินครับมาอีกแล้วไลฟ์สดสุดฮาในระดับตำนานฮะโบ๊ะบะเบาลำโพงพี่
ขณะที่สวมวิญญาณเป็นดีเจเนี่ยนะแล้วก็ในขณะที่แฟนคลับอยู่ฟังอยู่กลางไลฟ์เยอะแยะมากมายเฉลยตัวชัดเลยว่าชอบอะไรที่เป็นมุกเสียวๆนะชอบมากๆไปเจอเจ้าตัวเล่าเรื่องราวของคำว่าเบาลำโพงอย่างไรเชิญค่ะ
ถามครับ
ก็เดี๋ยวผมเบาลำโพงให้ <laughs> เราเล่นครับรู้แล้วครับว่าเสียงลำโพงมันดังเสียงลำโพงมันเหงามันคือเนื้อเพลงก็จริงๆเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาจากผม Live อยู่ใช่ไหมแล้วผมก็ เปิดเพลงผมเป็นดีเจแล้วก็มีคนขอเพลงมาผมก็เปิดเพลงแต่ว่าก็ไม่ได้ฟังท่อนนั้น มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าเสียงลำโพงมันดังผมเลยเอ๊ะมันดังจริงเหรอก็เลยแบบเดี๋ยวผมเบาให้นะครับผมขอโทษอะไรเงี้ยกลัวแบบคนอื่นแบบไม่ได้ยินเสียงพูดเราอะไรก็เลยแบบเบาลำโพงเขาก็เอ้าฮ่าฮ่ากันกว่าจะคิดว่ามันคือเนื้อเพลงก็ทุกคนก็เอาใจช่วยในคอมเมนต์
แล้วเรามี search หา Google ด้วย
ใช่ search หมดเนื้อเพลงจริงหรือเปล่าสรุปมันก็คือเนื้อเพลงครับผมเพลงแก้บนจากพี่ก้านตองทุกวันนี้เวลาใครเดินผ่านก็ทักเหมือนพี่เลยครับเสียงลำโพงมันดังบอกว่าผมรู้แล้วครับว่ามันคือเนื้อเพลงขอบคุณทุกคนที่แบบว่า เข้ามาแซวเข้ามาทักทาย
ก็จะมีไวรัลแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละค่ะเพราะว่าตราบใดก็ตามที่มีการ Live ทุกวันเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรเข้ามากับน้องเยอะแยะมากมายเลยคนพูดเก่ง
คอนเทนต์ก็เก่งนะฮะแต่จริงๆแค่ดูหน้าน้อง Live ก็เพลินแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นะครับมาที่อีกหนึ่งคนดีกว่าหลายคนคิดถึงนะพี่ติ๊กกัญญารัตน์
คือจะบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในยุค 90 เป็นนางเอกที่มากความสามารถ
ใช่
ผันตัวเองแล้ว
เป็นผู้จัดละครยูริโปรเจกต์ใหญ่แต่ทำไมสัมภาษณ์กลางวงแบบนี้มีน้ำตาสักครู่ครับ